คือพอเราเล่นในโซเชียลใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่าแบบว่ามันจะมีวิวัฒนาการในการบำรุงดูแลผิวของเราหลาย ๆ อย่างเลย แต่ว่าขวัญแบบโดนดูดเข้าไปแล้วก็แบบว่าถอนตัวไม่ขึ้นเลยก็คือ Sculptra ค่ะ มันก็คือจะแบบไม่ใช่การศัลยกรรม เป็นการที่ดูแลตัวเอง แต่ว่าดูแลตัวเองลึกจากภายในถึงระดับเซลล์เลยขวัญรู้สึกว่า วันหนึ่งขวัญใช้ชีวิตที่อายุเราขึ้นมาครึ่งชีวิตแล้ว แต่ว่าอยากจะย้อนวัยกลับไปให้เหมือนอายุ 15 อีกครั้ง แล้วขวัญก็เลยคิดว่า Sculptra ของ SLC Clinic ช่วยขวัญได้ ขวัญก็เลยมาถึงที่นี่ค่ะ
คือ process มันก็คือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนธรรมชาติของเรา
แล้วพอฉีดไปเสร็จแล้วเราเห็นผลเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือหนูอยากดูแลให้หน้าหนูไปเป็น 15 เหมือนเมื่อก่อน ต่อไปนี้ต้องเรียกว่าน้องขวัญ
มีคนบอกว่าส่องกระจกไม่วางเลยนะคะ
ก็ตื่นเต้นหน้าตัวเองเพราะรู้สึกว่าหน้าเราแบบว่าเต็มดูอิ่มขึ้น
ค่ะ
ถ้าจะกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ตามขวัญมาที่ SLC เท่านั้นค่ะ